พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี แถวตรง อึบ มือลง เรียนเชิญท่านประธานในพิธีเปิดกรวยสักการะหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินีครับ
ขอพระราชทานกราบบังคมทูลพระกรุณาทรงทราบฝ่าละอองธุลีพระบาท ข้าพระพุทธเจ้านายสุทธิพงษ์จุลเจริญ อธิบดีกรมการพัฒนาชุมชน พร้อมด้วยข้าราชการกรมการพัฒนาชุมชน และประสบนิกรทุกหมู่เหล่า ที่มาชุมนุมพร้อมเพรียงกันณที่นี้ ด้วยสำนึกซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ ล้นเกล้าล้นกระหม่อม ของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ที่ทรงปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจเป็นอเนกประการ ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ด้วยพระวิริยะอุตสาหะ และจงรักภักดี เป็นที่ประจักษ์แก่ผองประสบนิกร นับจากวันที่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงสถาปนาสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินี เมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และต่อมาได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม สถาปนาพระพระอริอิสริยยศขึ้นเป็น สมเด็จพระนางเจ้าพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินี เมื่อวันที่สี่พฤษภาคม สองห้าหกสอง พระองค์ก็ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเคียงข้างพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอยู่เสมอ ทั้งในงานพระราชพิธี การพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเข้าเฝ้า พิธีสวนสนามถวายสัตย์ปฏิญาณ ตลอดจนพระราชกรณียกิจทั้งด้านศาสนา ศิลปวัฒนธรรม การต่างประเทศ การอนุรักษ์ธรรมชาติ และการดูแลสุขภาพและความเป็นอยู่ของประชาชน โดยเฉพาะด้านการอนุรักษ์ธรรมชาติ และการปฏิบัติดูแลทุกสุขของพี่น้องประชาชน พระองค์ทรงมีพระราชดำรัสตอนหนึ่งว่า ข้าพเจ้ามีความตั้งมั่นที่จะสนองพระเดชพระคุณ พระมหากรุณาธิคุณ ในการสืบสาน รักษา และต่อยอด พระราชปณิธานแห่งสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เหมือนดังที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงตั้งพระราชปณิธานที่จะสืบสาน รักษา และต่อยอด และแผ่ขยายพระบารมีแห่งสมเด็จพระบรมชนกนาถ และสมเด็จพระบรมราชชนนี จากพระราชดำรัสดังกล่าว รวมถึงพระราชกรณียกิจ ของพระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินี กรมการพัฒนาชุมชนจึงได้น้อมนำแนวพระราชดำริดังกล่าว มาดำเนินกิจกรรมต่างๆ เป็นจำนวนมาก รวมตลอดจนถึงการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินี เพื่อเป็นการปรับปรุงภูมิทัศน์ให้สวยงาม เป็นการสร้างความสมดุลของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เพิ่มพื้นที่สีเขียวให้ชุมชน ลดปริมาณฝุ่นละอองในอากาศ รวมถึงเป็นการช่วยเสริมสร้างจิตสำนึก และตระหนักถึงความสำคัญ ของการเสียสละเป็นจิตอาสา เพื่อฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมในถิ่นฐานที่อยู่อาศัยของตนเองและประเทศชาติให้คงอยู่และพัฒนาอย่างยั่งยืน ณ วาระนี้ข้าพระพุทธเจ้า พร้อมด้วยข้าราชการของจังหวัดชัยนาทและกรมการพัฒนาชุมชน ขอพระราชทานถวายพระพรชัยมงคล ขอพลานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และอำนาจแห่งสรรพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากล โปรดอภิบาลรักษาให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงพระเจริญด้วยจตุรพิธพรชัย ทรงพระเกษมสำราญ พระเกียรติคุณแผ่ไพศาล สถิตเป็นมิ่งขวัญปกเกล้าเหล่าประสบนิกร ชาวไทยตราบกาลนาน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม อึ๊บ